แค่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าง่ายๆ ใครก็สามารถทำข้าวมันไก่กินเองได้ที่บ้านครับผม โอ้โหกลิ่นนี่ตีขึ้นมานะครับกลิ่นของขิงแก่อันเร่าร้อน
พนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน
อากาศวันนี้มันร้อนจัง โอ้ยเย็นขึ้น ดีใช้ได้ ดีขึ้นมาหน่อยโอ้โหสวัสดีครับโอ้โหพบกับรายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้านเมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านกับผมเชฟชานนท์เรืองศรีครับ ร้อนเหลือเกินแล้วก็อยากกินข้าวมันไก่อีกแต่พอเดินออกไป ผมสู้แดดไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวงั้นผมทำกินเองดีกว่าแค่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าง่ายๆใครก็สามารถทำข้าวมันไก่กินเองได้ที่บ้านครับผมไปเพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาไปทำข้าวมันไก่กับผมดีกว่าครับ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับเราก็ต้องมีนี่เลยครับผ้ากันเปื้อนเอาไว้กันเปื้อนครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทำซุปนะครับเป็นขั้นตอนแรกกันเลยครับส่วนประกอบของน้ำซุปนะครับก็จะมีหัวไชเท้าครับรากผักชีครับและซีอิ๊วขาวครับผมในขั้นตอนแรกนะครับเราต้องปอกเปลือกตัวหัวไชเท้าก่อนนะครับตัวหัวไชเท้านี่นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วก็ความหอมของหัวไชเท้านะครับผมหลังจากนั้นนะครับตัดหัวครับ หั่นตัวหัวไชเท้านะครับให้เป็นแว่นๆครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นรากผักชีคุณสมบัติของเขาก็คือความหอมทำให้ซุปเนี่ยมันกลมกล่อมนะครับหรือว่าอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือรสอูมามิครับผมทุบนะฮะให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมาครับ โอเคประมาณนี้ หลังจากนั้นนะฮะเราจะใส่ตัวซีอิ๊วขาวลงไปครับหลังจากนั้นนะครับน้ำเปล่าครับผมให้พอท่วมหัวไชเท้าพอนะครับโอเคประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตั้งไฟด้วยไฟกลางนะฮะทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ20นาทีก็จะได้น้ำซุปที่หอมหวานแล้วก็เหมาะกับการทานข้าวมันไก่ครับ มาถึงขั้นตอนต่อมาของเรานะครับก็คือข้าวมันไก่ครับผมข้าวมันไก่เนี่ยประกอบไปด้วยหนึ่งเลยครับขิงแก่ กระเทียมรากผักชีครับแล้วก็น้ำมันพืชถัดมานะครับก็จะเป็นนี่ครับสะโพกไก่หรือบางคนอยากกินปีกก็สามารถใช้ปีกได้และที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับข้าวมันไก่นั่นก็คือนี่ครับข้าวสารครับและข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ 100% ชั้นเลิศเป็นข้าวหอมพันดอกมะลิ 105 แท้จากจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีที่สุดในประเทศข้าวสารจะขาวนวลยาวสม่ำเสมอกันมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยเมื่อสุกแล้วจะนุ่มหอมเสมอไม่ว่าจะกินทันทีหรือเก็บไว้เอามาอุ่นทานทีหลังก็ยังหอมอร่อยอยู่โหยิ่งเป็นข้าวมันไก่แบบนี้นะครับเข้ากันสุดๆเลยครับขั้นตอนแรกในการทำข้าวมันไก่นะครับเราก็จะมาปอกตัวขิงแก่กันก่อนครับแนะนำนะครับถ้าสมมุติไม่อยากใช้มีดใช้ช้อนขูดแบบนี้ก็ได้ครับรวดเร็วเหมือนกัน แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆเหมือนเดิมเลยครับผม ต่อมานะครับจะเป็นกระเทียมนะครับเราจะปอกเปลือกเขานะครับแล้วก็บุบให้พอแตกเล็กน้อยนะฮะ ในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็ทุบบุบเขาให้แบบแตกๆหน่อยครับให้กลิ่นหอมของเขาออกมาจากรากครับผม ในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็จะมาผัดตัวข้าวมันไก่กันครับผมเริ่มด้วยจาก1นะครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับผม หลังจากนั้นนะครับใส่ผักต่างๆที่เราหั่นแล้วเราบุบไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟเลยครับที่ให้ใส่ตัวผักลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวกระเทียมอย่างเงี้ยตัวรากผักชีอย่างเงี้ยมันจะไหม้เร็วครับผมก็ค่อยๆให้กลิ่นมันอโรมาออกมากับน้ำมันแทนหลังจากนั้นนะครับเราจะมาใส่ตัวข้าวสารกันครับ ไฟเบานะฮะแล้วก็ผัดไปครับผัดจนกว่าข้าวเนี่ยจะมีความใสนะฮะ โอเคเมื่อข้าวเริ่มใสแล้วนะครับเราก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับเกลือเนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่มรสชาติให้ข้าวของเรานะครับมันมีรสชาติเค็มๆเล็กน้อยทานคู่กับไก่เข้ากันดีครับผมแล้วก็ปิดไฟเลย ในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็จะเอาข้าวที่เราผัดแล้วนะครับใส่ลงไปในหม้อครับ ลงไปได้เลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถใช้น้ำซุปที่ได้จากการต้มสต๊อกไก่ไว้ได้นะครับเอามาใส่หุงในหม้อนี้ได้นะครับแต่กรณีที่ไม่มีเราสามารถใช้น้ำเปล่าแทนได้ครับปริมาณในการหุงข้าวนะครับเราจะใช้ข้าว1ถ้วยต่อน้ำ 1.5 ถ้วยครับผมหรือวิธีบ้านๆก็คือวัดจากนิ้วมือนะครับเทน้ำออกมาให้ถึงข้อนิ้วแรกนะครับ เมื่อเทน้ำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนถัดมานะครับนี่เลยใส่ไก่ทั้งชิ้นลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่วางให้เขาอยู่ข้างบนแบบนี้ไปเลย นำเนี่ยนะครับทั้งหม้อนะครับ หุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับ ก็ระหว่างนั้นรอข้าวสุกเราจะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันครับผมหลักๆเลยของน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนี่ยประกอบไปด้วยนี่ครับขิงแก่ครับผมกระเทียมถ้าสมมุติมีพริกชี้ฟ้าก็ใช้พริกชี้ฟ้าแทนได้หรือถ้ามีพริกขี้หนูก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำส้มสายชูซีอิ๊วดำเต้าเจี้ยวนะฮะน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับผมและเกลือนะครับเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมครับผมเริ่มกันที่ปอกขิงครับผม ที่ต้องใช้ขิงแก่นะครับเพราะว่าขิงนะครับยิ่งแก่รสจะยิ่งชัดและก็ยิ่งร้อนแรงครับผมจากนั้นนะครับเมื่อหั่นเป็นแผ่นบางๆเสร็จปุ๊บเราก็จะมานี่นะครับสับมันเป็นแบบนี้เลยครับ นะครับแล้วก็นำใส่โบไว้นะครับ กระเทียมครับผมนี่ ต่อไปนะครับพริกจินดาแดงนะครับในการซอยเขาให้เป็นแว่นบางๆแบบนี้ครับ ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการทำซอสนะครับใส่ตัวน้ำส้มสายชูลงไปก่อนนะครับ ซีอิ๊วดำ เต้าเจี้ยวนะฮะ เกลือเล็กน้อยนะครับประมาณ1หยิบมือ น้ำตาลนะครับ คนให้เข้ากัน1ทีนะครับผมก่อนที่จะใส่น้ำซุป เราจะใส่ตัวน้ำซุปนะครับจากนั้นก็คนอีก1ทีให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวมันไก่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมันกันดีกว่าโอ้ย โอ้โหกลิ่นนี่ตีขึ้นมานะครับกลิ่นของขิงแก่อันเร่าร้อน มันเงานะครับสวยงามมาก หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมานี่ครับตักใส่ถ้วยแล้วก็โปะเหมือนร้านข้าวมันไก่เลยครับผม ที่การก็คว่ำจานก่อนแบบนี้ นี่พลิกข้าวนะครับ ตบเขาสักหนึ่งที ขั้นตอนนะครับหงายไก่ขึ้นมาแบบนี้ก็เลาะนะครับไปตามแนวกระดูกนะฮะในกระดูกเขาจะเป็นรูปตัว L แบบนี้นะฮะ ตอนถัดมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตบไก่อันนี้ให้มันบางนิดนึงแต่ไม่ต้องตบซะเขาบี้ไปกับเขียงนี้ก็ไม่เอานะครับกดแค่พอเบาๆเป็นสรีระที่หั่นออกมาแล้วมันเป็นแบบเชฟสี่เหลี่ยมนะครับ บางคนนะครับชอบทานหัวไชเท้าเยอะอันนี้ใส่ไปได้เลยเต็มที่นะครับ โอ้มีข้าวมันไก่นะครับก็อย่าลืมผักเคียงครับผมก็จะเป็นต้นหอมนะฮะอันนี้เราตัดรากเขาออกไปสักนิดนึงแล้วก็ตัดยอดสักหน่อยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็มาหั่นตัวแตงร้านครับบางคนคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้แตงร้านแตงกวาก็ได้นะครับไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วครับข้าวมันไก่โดยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ราดลงบนไก่ อยากจะบอกว่าไก่นุ่มมากฮะ โหบอกได้เลยนะครับว่าจานนี้ข้าวเนี่ยมันหอมมันนุ่มแล้วมันเข้ากันได้ดีกับไก่มากไก่เนี่ยกำลังแบบจุยซี่เลยกินแล้วสู้ฟันน้ำจิ้มมาช่วยตัดลดความเลี่ยนของข้าวมันไก่เรียกได้ว่าลงตัวซุปนี่ก็หอมผมบอกเลยว่าแค่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี้ยคุณก็ทำกินเองได้ที่บ้านแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจพนมรุ้งของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันกับรายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้านเมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ